Hello World สวัสดีครับ ผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับก็กับเกม ROV นะ Of Warrior กับรายการ ROV เจมพาเกลือกันอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งเป็นพาเกลือนั้นก็โปรดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับพาเกลือครั้งนี้นะครับผมเนาะก็เป็นวงแหวนอัญเชิญนั่นเองนะวงแหวน เวทโรงเรียน ROV นั่นเองนะครับผมเนาะโดยครับมี 4 skin ด้วยกันนะครับผมนะมีทูเลนคริสซี่ไวโอเลตแล้วก็ ไอริสนั่นเองนะครับ โดยนะครับผมเก็บ 35 เหรียญท่านจะได้ทั้งเซตเลยครับผมทั้ง 4 skin นี้ แต่ถ้า 10 เหรียญนะผมอยากได้ 10 เหรียญทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ผมก็ได้คาสกิปเปอร์ First Love School Uniform และ Kendo Club นั่นเองนะครับ แล้วก็ 3 เหรียญแลกเป็นลูกแก้ว 1 ลูกนะครับผมระยะเวลาจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับผมเนาะก็เวลาไม่มากนะครับผมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมมีงบนะผมตอนนี้ผมมีงบ 130 คัมภีร์นั่นเองนะครับผมเนาะก็มาดูสิครับว่าผมจะได้หรือไม่ได้นะครับผมเนาะนี่130คัมภีร์ครับผมเนาะ24 พฤศจิกายนนะครับผมนะอัตราการ drop นะครับผมสำหรับโรงเรียน ROV skin ถาวรจะมีโอกาส 4% นะครับผมแล้วก็บัตรนักเรียนนะครับผม ROV จะได้โอกาสที่จะได้ 41.30% แล้วก็ไอเทมอื่นอีก 54.70% นั่นเองนะครับผมเนาะ โดยตามดังนี้เลยนะครับผมนะโอเคครับเพื่อเราเสียเวลานะครับผมเนาะผมสุ่มหมดเลยนะแต่ว่าผมขอสุ่มอันแรก 5 อันละกันนะครับผมเนาะ ไปเลยครับผมยันจินเตี้ยเลยละกันนะครับ ไปครับผม3 2 1ได้บัตรนักเรียน ROV นะครับโอเค เราไปกันที่ 5 อันก่อนแล้วกัน ไปครับยันจินเตี้ยเหมือนเดิมครับตะกี้นี้ได้อยู่ ไปครับผม3 2 1ปุ้งบัตรนักเรียน ROV อันที่2เอ้ยสุ่มทีละอันมันได้ปะ ไปครับยันจินเต้เหมือนเดิมครับผม3 2 1ปุ้ง เอ้ยเฮ้ยโอ้โหไวโอเลตครับจังหวะนี้ สุ่ม3ครั้งได้ครับผมโอ้โห 4% ไวโอเลตครับ First Love สุดยอด <laughs> เอ้ย1แถม1มาเนี่ยจะ1แถม1มาเนี่ยได้ First Love ผมไวโอเลตว้าวยันจินเตี้ยได้แล้วครับผม สุดๆ3ครั้ง ผมตะโกนดังไม่ได้นะครับผมเนาะข้างนอกเสียงดังมากครับผมโอเคครับผม ไม่ให้เสียงดังเยอะโอเคครับผมไปครับผม ยันจินเตี้ยครับผม 3 2 1 บัตรนักเรียน ROV โอเค3อันแล้วครับ สุ่มทีละ5อันดีกว่านะง่ายดีแล้วได้ยันจินเตียด้วยทุกรอบด้วยโอเค3แต่รอบนี้ได้แบบ3 2 1โอ้อันนี้ไม่ได้แล้วโอเคได้อีโมจินะครับผมเนาะ ไปครับ ครั้งที่เท่าไหร่ใส่ก็ไม่รู้นะครับผมน่าจะครั้งที่4ครั้งที่5ประมาณนี้นะครับผมเนาะ3 2 1บัตรนักเรียน ROV 4อันแล้วนะครับผมเนาะ ไปครับผม ได้ไวโอเลตมาแล้วนะครับผมต้องซื้อ1แถม1แล้วนะครับหรือจะซื้อ2แถม1ครับผมบัตรนักเรียน ROV ครับผม5อันแล้วขาดอีก5อันแล้วนะขาดอีก5อันนะ เดี๋ยวคิดอยู่จะเอา skin น่าจะเอา skin ทูเลนนะครับผมบัตรนักเรียน ROV อีกครั้งหนึ่ง โอกาสการ drop แม่งได้เลยว่ะอันนี้แม่งได้จริงนะคุ้มเลยนะเพราะมันเป็น skin limited ด้วยนะครับผมเนาะ สามารถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 4% ทูเลนยูนิฟอร์ม เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยเก็บ skin ทุกเซตแล้วมั้งเนี่ยผมเนี่ยโอ้โห ยันจินเตียสครองใจมหาชนครับผม <laughs> ทูเลนมาแล้วครับผมโอเคตอนนี้ผมขาดเคนโดนะครับผมนะเคนโดคลับของไอรีนนั่นเอง ไปครับผม ไปครับโอเค โอ้โห สุ่มหมดไป10น่าจะ50คัมภีร์แล้วมั้งเนี่ยโอ้โหได้ชิ้นส่วนรูนครับผม ใช่ครับได้50สุ่มไปแล้ว50กับคัมภีร์ครับผมตอนนี้นะครับผมหมดไปแล้วแล้วก็ได้2 skin คุ้มค่ามากๆครับผม ไปครับอีโมจิเช่านั่นเองนะครับตอนนี้ขาดอีก4อันนะผมนะเพื่อที่จะได้ skin ไอริหรือจะมีโอกาส drop 4% ได้ไอริทันทีนะ skin ถาวรนั่นเองไปครับผม โอ้เริ่ม nerf แล้วพอผมได้2 skin ปุ๊บแม่งเริ่ม nerf แล้ว GM ครับผมขอหน่อยครับผมอยากได้หมดแผงครับผมจังหวะนี้เอายันจินตีเรื่อยๆนะครับ3 2โอ้โหเอฟเฟกต์ คือเอาตรงนะอีโมจิมาปุ๊บแม่งแบบพาเกลือมาแล้วอะ <laughs> พาเกลือทุกสิ่งทุกสิ่งทุกๆอย่างมาแล้วครับผม3 2 1โอ้โหชิ้นส่วน rune พักก่อนไหมพักก่อนพักก่อนพักก่อน พักก่อน โอเคพักก่อนพักก่อนเขาอยากให้เธอไปพักผ่อนมา3 2 1เอามีคนชนมาได้ปะ โอ้โหรองเท้าครับผม จี้สัส โอ้โหเหลือ50กว่าคัมภีร์แล้วเหลือ50คัมภีร์แล้วเดี๋ยวสุ่มทีละ5อันนะครับผม ละกันโอ้บัตร ROV มาแล้วครับผมอีก3เหรียญครับผม ถ้าใช้งบหมดอันนี้เดี๋ยวเราดูสถานการณ์อีกทีนะแต่ว่าคุ้มนะคุ้มนะเพราะว่าได้3 skin เลยนะครับผมถ้าหมดแล้วนะครับผมเนาะ แต่รู้สึกว่าโอกาส drop มันเริ่มน้อยลงแล้วครับสำหรับเหรียญ ROV นั่นเองนะครับผม ไปยานจินเตียของใจมหาชนครับสาธุหน่อยครับผมขอขาดอีก3เหรียญครับผมขอหน่อยครับสาธุ ได้มาอันนึงก็พอใจแล้วนะครับผมเนาะ 5คัมภีร์ต่อ1เหรียญนะครับผมไปครับผม อีก2เหรียญนะครับได้ skin เคนโดแน่นอน โป้งโอ้โหมึงพูดพอบอกกูบอกได้จากได้เคนโดปุ๊บ แม่งไม่ได้เลยโอเคครับยันจินเตี้ยคลองใจมหาชน มาหน่อยครับอีก2เหรียญครับผมโอ้โหลูนเจ๊สัตว์ อะไรกันครับเนี่ย ลูนเรื่อยๆเลยขอหน่อยเถอะเหรียญ 40% ให้มันได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้สิอีก25คัมภีร์ครับผม ขอให้หมดก่อน130คูปอง <laughs> ไปครับผมมาครั้งสุดท้ายครับผมปุ้งโอ้โหไม่ครั้งสุดท้ายสักทีครับผม20คัมภีร์ครับ ใน4ครั้งนะสำหรับการสุ่มไปครับผม3 2 1อีโมจิมึงมาทำไมวะเนี่ย มาครับยันจินเตี้ยคลองใจมหาชนครับผม ป่าครับชิ้นสุดท้ายครับผม3 2 1โหมึงเอาอีโมจิมาเฮ้ยเหลือ10คัมภีร์แล้วเนี่ยขอ1เหรียญขอ1เหรียญเถอะขอ1เหรียญเถอะ นะขอกราบขอขมา1เหรียญนะผม มึงให้เอฟเฟกต์มาทำไม5คัมภีร์สุดท้ายหมดพอดีครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากไปแล้วเริ่ม เดี๋ยวสุดท้ายครองใจมหาชนจริงๆครับผม ยังไม่ได้สักทีครับไม่เป็นไรถือว่าได้2 skin บวกอีก1เดี๋ยวผมไปสุ่มนอกรอบแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมเอาวิจีพาเกลือสำหรับวงแหวนโรงเรียน ROV นะผมต้องขอตัวกันลาไปก่อนนะครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวไปก่อน see you again next time บ๊ายบายครับผมสำหรับ ROV เจมพาเกลือข้างหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามคลิปถัดไปได้เลยนะครับ โอเคก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับซื้อแพ็คอันนี้ก่อนแล้วกันเพื่อที่จะสุ่ม ลุ้นเอา skin ไอรินะครับ ก่อนจบนะครับผมเอา25คัมภีร์เนี่ยว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็เจ๊งแม่งไปเลยครับผมช่างแม่งครับผม <laughs> โอเคครับเพื่อเราเสียเวลาเดี๋ยวสุ่มต่อแล้วกันช่วง ก่อนจบคลิปแล้วกันนะครับ ไปครับผมเนาะ <coughs> มาครับขอเหรียญเดียวก็พอครับผมต่อไปเอายันจินเตี้ยเหมือนเดิมครับผม ยันจินเตี้ยคลองใจมหาชนครับไปครับผม3 2 1 1เหรียญจงมา ปุ้งโอ้โหให้เอฟเฟกต์ warp ไอชิปหาย ไปต่อครับ ไปครับ3 2 1ปุ้งโอเคครบหมดจดเรียบร้อยครับ10เหรียญแลกได้แน่นอนครับสำหรับ skin ของ ไอรินั่นเองเก็บสะสมครบ4 skin เรียบร้อยใครที่อยากจะลุ้นเอา skin ของ limited ของ school หรือโรงเรียน ROV นะครับผมเนาะก็ลองมาลุ้นได้นะผมเนาะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะโชคดีมากแค่ไหนก็ขอให้ทุกคนได้ skin ครบทั้ง4 skin เลยนะครับผมเนาะสำหรับ Kendo Club Uniform School First Love และ Class Creeper นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคครับผมก่อนจะจบขอ มี111คูปอง ขอสุ่มอันนี้ครับผม สุ่มลอตเตอรี่ครับผมขาด skin เดียวครับ skin เพนนั่นเองครับผม ไปครับผม การันตีแน่นอนครับ ส่วนอันนี้ครับผมกิจกรรมนี้ก็ลอตเตอรี่ครับผมใครที่อยากจะลุ้นนะครับผมก็ขอให้ได้ skin agent ของวูคอง แล้วก็คีล่าแล้วก็เป็นเพนนะครับผมสาม skin นี้ถือว่า rare สุดๆแล้วนะครับผมเนาะสำหรับ skin ทุกๆ skin นี่ครับผม skin เพนนั่นเองนะครับผมเนาะ Symphony of Death อันนี้ skin นี้น่าจะเป็น skin อยู่ใน Battle Pass แล้วก็หายากด้วยนะครับผมเนาะ อ้าวค้างไปเนี่ยอ้าวค้างผมว่าค้างแน่เลย จริงไหมเนี่ย ค้างไหมเนี่ย ถ้าค้างนี่ผมกำหมัดเลยนะ ค้างไหมนี่ ได้ปะ ผมไม่รู้ว่าได้เปล่า <laughs> ผมว่าได้เปล่า ถ้าไม่ได้นี่ผมกำหมัดเลยนะ โอเคได้ครับผมตามดังนี้แล้วผม skin เพนนะผมเนาะโอเคครับผมโอเคจบไปแล้วครับผม see you again next time นะครับกิจกรรมหน้าเป็นไงก็ติดตามที่ถัดไปได้เลยนะครับ